ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่พวกเรานะครับแนวบ้านๆนะครับ วันนี้ก็จะมาดู เอ้ย ที่เราดักกบไว้นะครับ ที่เราทำของดักกบแล้วเรามาใส่กันไว้นะครับ นี่นะครับ น้ำกำลังมาเลยนะครับ เฮ้ยใครตกวะ หมูจันต้องไปหาไหนมาเมื่อคืน หาถั่ว ขาดไม่ได้นะครับ คือคาราบาว
นั่น
นั่งได้พอเลยนะ
น้ำท่วม
ถั่วไหม
ยกมาเลย
หันเอาลงกันเด้อ
ลื่นนี่
งั้น
เดี๋ยวเอาไป ดูก้อย
นี่ครับ ลงมาข้างล่างกันนะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับ ดักกบดักหนู นี่ครับนี่ครับดูนี่ครับ ทำไมตะแคงอย่างนี้ล่ะสิ ตูดเปิด ออกได้
เอาไปนี่
เออ ไม่ใช่ตูดเปิดหรอกนะมันเปิด นี่
โอ้ยก็เขาออกเลย โอ้ย
ก็นี่
อันนี้
น้ำ
ทางนั้นออกโจย
หน้ามันเปิดนะครับ เข้าไปแล้วมัน น่าจะตัวใหญ่ครับมันงั้นมันดันออกไม่ได้ครับ
ทำงานใหม่มา หาอะไรเจอ
โอ้ อะไรครับนี่ ดูโจ้วออยู่เอ้า เปิดตูดเปิดนี่ แน่ได้ นี่ครับ น้ำไหลนะครับนี่ไม่ใช่ว่าน้ำนิ่งนะครับ ลอยเขาไปกินเหยื่อแล้ว
ร้อย
ฮะ
กินเหยื่อ
สาวหวังผลเลยนี่ ตายแล้ว นั่นนะเขียวๆนะ นู่นครับอยู่ข้างในครับ เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้ว นี่ครับ ไม่นิ่งเปี้ยเอาไว้ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว มีตัว เขียด3 ตัว 4 ตัว <laughs> นี่ครับ ได้เขียด4 ตัวนะครับ โอ้อันไหนกบเลยวะ ปากเปิด
โอ้ ไปปิด
เดี๋ยวไปดู ใหม่นะครับต่อเลยนะครับ แตนนั่นน่ะ เออ นี่ นี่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  ไม่มันเฉยกิ๊บกว่าเอ้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง จะใส่ใหญ่ กบ นี่กบ นี่ หนึ่งตัวจ้ะ อันนี้กบ
อืมก็คือ เออ ใช่ใช่
นี่กบ ทองปองพะเลาะเลย
เราเขียนพุทธเดียว
เขาตัวเดียวเลย ว่าจ้ะ
งามดีก็พอมีออก
เนี่ยท่านี้งาดีมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้มันดันตรงนี้ออกได้ครับมันดันมานี่ครับ น่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ไปดูครับ นี่ครับอันที่สี่นะครับ ดูนะครับ เฮ้ยเฮ้ยดิ้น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  ฮึบ โอ้โห สายใหญ่ ดูครับ โอ้ย ครับตัวเดียว เท่ากำปั้นเลยนะครับเท่ามือเลยครับ ดูครับ อันนี้ก็เกือบออกได้นะครับเนี่ย ดีนะครับผมมาเร็วหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันก่อนนะครับ ดูอันต่อไปครับ ครับ ไปเลยครับ อันสุดท้ายนะครับ อันที่ห้านี่ครับเขียวๆนะครับ นี่ครับรอยผมมาดักเมื่อวานนะครับ เฮ้ย สั่นอยู่สั่นอยู่ ไหวไหวมีดำๆ ปั๊บ เฮ้ยมีกบมีกบ โอ้โหไซส์ใหญ่อีกแล้วคู่กันหรือเปล่านี่ ดูครับ ผมถ่ายไม่ถนัดผมมาคนเดียวนะ นี่ครับ โอ้โห ดูมันอยู่ในนี้ต้นห่วงครับ กี่ตัวครับเนี่ย เดี๋ยวลืมนับเลยโอ้จะดีใจนะครับ3ตัวนะครับ4ตัวนะครับ เนี่ยตัวใหญ่ครับ นี่พวกนี้ตัวเล็กนะครับ อันนี้4ตัวนะครับ เข้าโอ้อย่างดีนะครับ ตรงไหนมีกบบอกเลยว่าจบครับ อันนี้คืออันนั้นมันดีนะครับที่ดักดีนะ นี่ครับ อันนี้ตรงนี้2อันนะครับ นี่ครับ อันนี้ 5ตัวครับ อันนี้ทั้งหมด5ตัวนะครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับดูให้เทียบกับมือผมครับ ดูทะลุผ่านมือไปนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือนะครับตัวนี้ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ครับ นี่ครับ2อันเต็มๆเลยครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ